สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการมาดามแอนแกะกล่องรีวิวของชอบของใช้ของจากแฟนๆ
ทำไมมันเที่ยวนี้มันเยอะอย่างนี้ฮะ
มันเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นการ
นี่ ยังไงฮะ
unpack ของช้อปปิ้งหลังจากเราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมา
อ๋อเพิ่งไปญี่ปุ่นมาค่ะ
เราจะมาแงะกระเป๋าญี่ปุ่นกันค่ะ
ของเยอะเลยค่ะ โอ้โหนี่ถ้าเอาคนนอนลงไปแล้วเอาของเนี่ยกบเนี่ยมิดนะฮะ
ใช่แล้ว
<laughs> มาม่าทำไมมาดามแอน ช้อปปิ้งเยอะอย่างนี้ฮะ
เยอะมากค่ะ ติดลบไปหลายแลกเงินไปก็ยังไม่พอ
อ่ะงั้นวันนี้จะเร็วหน่อยนะเพราะว่าของมันเยอะมากเราจะแค่มาให้ดูเฉยๆแล้วก็พูดสั้นๆแล้วกันเนาะส่วนขนมของเล่นอะไรบางอย่างเดี๋ยวติดตามชมได้จากน้องเกดน้องกาย
ใช่ อ่ะโอเค
Candy and Toy อีกทีเนาะที่ช่องทูมาดามทีวีนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วใช่แล้ว
เริ่มจากอะไรก่อน
ตรงนี้เป็นรองเท้าเด็กๆค่ะ
อ๋อรองเท้าเด็กๆเหรอ
ใช่ก็จะเป็นของฝากซื้อแล้วก็ซื้อฝากหลานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าน้องภูผาแบบว่าตัว
อ๋อของน้องภูผา
baby อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าแบบ
เบบีค่ะ
Adidas นะคะ
อ๋อ Adidas ค่ะอ๋อนี่ของน้องเดลค่ะ
แล้วก็ ใช่อันนี้น้องเดลฝากซื้อ
น้องเดลน้องเดลเวลาเดอะเดลค่ะ
อันนี้ก็ Mikihouse ค่ะ แล้วก็ Anpanman
โอเคค่ะอ่ะ
เอ้าของตกของตก
อันต่อไปค่ะอะไรคะ
ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นขน
ขนมค่ะ
มอันนี้เดี๋ยวไปดูในรายการเนาะ
อ๋ออันนี้ขนมญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ขนมญี่ปุ่นที่แบบทำเป็นต่างๆส่วนอันนี้ไม่ใช่ขนมนะคะอันนี้เป็นแกงกะหรี่ญี่ปุ่นของเด็กเดี๋ยวซื้อไปให้เด็กๆลองกินกัน
อ๋อโอเคค่ะ อ๋อ ซื้อแล้วจะเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์ได้ค่ะอ่ะ
ส่วน
ไม่เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเอาฝั่งนี้ให้เสร็จก่อนค่ะ
นะ
ยังไงฮะ
อันนี้ก็ผ้าปิดปากเหมือนเดิม อันนี้อะไรรู้ไหมคะ
อะไรคะ
ผงเปลี่ยนสีข้าว
โอ้ น่ากินจังเลย
แล้ว
ใช่
ค่ะ
ก็ทำแกงเกาหลี
อันนี้ก็จะเป็น แป้นพิมพ์คิตตี้
โอเค
เราไม่ต้องไปกินถึงสนามบินเขาเรียกว่าอะไรนะ
ทำแกงกะหรี่ ชิโตเซ
นิวชิโตเซะแล้วเหรอคะอ๋อโอ
นิวชิโตเซ แกงกะหรี่
้ ข้าวแกงกะหรี่โอ้โหหอมฉุยฉุยค่ะ
อันนี้ แฮม
ขอดูค่ะ
ข้าวโพด
มีช็อกโกแลตหรือเปล่าเนี่ยฮะโอ้ยไม่ต้องไปเที่ยวฮอกไกโดแล้วค่ะ
ไม่ต้องไปกินถึงนั่น
เราทำเองได้แล้วนะคะต่อค่ะ
ใช่ ส่วนนี้อันนี้ก็จะเป็น bath bomb bath
บาสบอม
บาสบอมชินจัง
bomb ชินจังนะคะ มีลาย
บาสบอล
bath bomb อุลตร้าแมน bath bomb เจ้าหญิง
อุลตร้าแมน โอ้โห Anpanman ค่ะหลอดเหรอคะ
อันนี้เป็น หลอดดูดน้ำก็คือแค่เปลี่ยนกับขวดน้ำดื่มธรรมดาก็ได้เลยใส่หลอด
อ๋อ โอเค ได้ค่ะ
นี่ดูหรอ
ธรรมดา
ค่ะ
นี่
อ๋อนี่อยู่นี่
หลอดอย่างนี้ค่ะโอเค
อันนี้เป็นเครื่องกดน้ำโค้กค่ะ
ยังไงคะ โอ้นี่น่าสนใจ
อันนี้คือ
ใช
นะคะ
่
ของที่
ยังไงคะต่อ
อันนี้เป็นรีวิวขุดทองค่ะ
ขุดแร่
อ๋อของเล่นขุดทองเหรอฮะอ๋อ
ใช่ค่ะ ของเล่นขุดทอง
ของเล่นขุดทองอ๋ออย่างนี้ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรน่ะ
ยังไงคะ นี่ตัวประกอบกันดั้มค่ะ
กันดั้ม ใช่ค่ะ ของ Bandai นะคะและอันนี้ก็จะเป็นเสื้อด้วย
ของ Bandai ค่ะไม่ใช่ลิฟต์นะคะ Bandai อ่ะ
<laughs> นี่เป็นเสื้อของน้องกาย
อันนี้อะไรคะ นี่เสื้อหมาม้าเหรอคะ
เสื้อน้องกาย
อ๋อเสื้อน้องกายค่ะ
มา
ใช่
อ๋อ
ป๊ารู้ไหมว่าของส่วนใหญ่พวกนี้ แถวแถวเนี้ย
อ่า
ทั้งแถวเนี้ยหนูจ่ายเอง
อ๋อมีของส่วนหนึ่งที่มาดามเกสจ่ายเองด้วยนะคะ
หนูจ่ายเอง
แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นสเกลเตอร์เป็นของฝากน้องกายที่น้องกายไม่ได้ไปญี่ปุ่นกับเราด้วยนะคะ
อ่า โอ้โหอันนี้ โอ้โหกาย สเกลเตอร์ครับโอ้เป็นโอ้เป็นจิต้าค่ะปีเซอร์ค่ะโอ้อ่ะต่อค่ะอ่ะ
ใช่ใช่ ต่อไปนี้จะเป็นโค้กใหม่นะคะโคคาโคล่าพลัสนะคะขายแต่ที่ญี่ปุ่นอย่างเดียวเท่านั้น
อืม โอ้โค้กพลัสค่ะ อ่า เอ อเป็นโค้กแบบใหม่นะฮะอะไรคะ
แล้วก็อีกเป็นพวกเยลลี่
เจลลี่หนุ่มหนับค่ะ
อันนี้ผงโรยข้าวค่ะ
เอาผมโรยข้าวอังปังค่ะโอ้มันแค่พูดนี่ยังหายใจไม่ทันเลยนะเนี่ย
ใช่ มาทางนี้ก่อนเดี๋ยวไล่ทีละโซนอันนี้เสื้อร้าน
อันนี้เสื้อค่ะ
GU ค่ะก็จะลดราคานะคะ
อ๋อจียูของป๊าป๊าค่ะอ่า
แล้วก็บาสบอมหุ่นยนต์
นะ
อ๋อบาบอลหุ่นยนต์ค่ะโอ้
อันนี้บาสบอมโซนตรงนี้จะเป็นของร้านไดโซะค่ะเขาจะมีหลายแบบจะ 100 เยนก็จะถูกหน่อย
อ๋ออันนี้ 100 เยนค่ะ
อันนี้หนูจ่ายเองอันนี้
โอเคค่ะโอ้
ถ้าเป็นโซนร้านอันนี้ก็จะ
จ่าย
จะอ๋อโอเคค่ะ
ประมาณ 300 เยนก็จะแพงอันนี้ก็จะเป็นเยลลี่ขนมอันนี้อะไรคะเกส
อะไรคะเนี่ย
เป็นป๊าป๊าเขาที่เราป๊าป๊าอ่านว่าคลายเครียด
อันนี้มันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่มันเป็นไว้ปลาคลายเครียดคือปลาแล้วมันจะแบนติดพื้น
อ๋อปลาแบน
ปลาแบนอะไรประมาณเนี้ย
เหรอใช่ไหม
เนี่ย
ไม่รู้สิ
น่าจะใช่
เข้าใจว่าอย่างนี้นะคลายเครียดคลายเครียด
ใครเครียดเรามาว่าน้ำมันจะแตกนะเนี่ย
มันไม่แตกค่ะ
อันนี้เป็นยางลบของไอวาโกะหรืออีวาโกะสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ
แล้วไงคะ เออ อ๋อโอเคค่ะ
ดองกี้
เขาจริงๆมันสามารถ
ดองกี้โตโยเต้
ลบได้จริงนะแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาเล่นแบบกุ๊กกิ๊กเล่นขายของกัน
เออ อ๋อกุ๊กกิ๊กกุ๊กกักค่ะอ่ะไงต่อคะ
ใช่แล้วก็อันนี้อะไรคะเกส
อันนี้อะไรคะ
เล่นมายากล
มายากล
อ๋อมีไอ้คนเนี่ย
อันนี้ป๊าป๊าหยิบมาเองนะ
โอเคค่ะ
เขย่าเหรียญแล้วเหรียญหายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้อะไรคะเนี่ยอันนี้
ขนมเหมือนกันขนมโซนร้าน 100 เยนค่ะ
ขนมหนุ่มดับ อืมโอเคค่ะโอ้นี่ขนมเยอะนะคะเนี่ย
อันนี้หนูจ่ายเองอันนี้มันเป็นยางลบ
ใช่
นี่แบบเส้นแบบเส้นโอเคค่ะยางลบแบบลบแล้วมีกลิ่นเหรอคะอ๋อไม่ขนมนี่ยางลบค่ะ
นะป๊าป๊าอันนี้ยางลบ อันนี้หนูไม่ได้ใช้เองนะหนูเอาไปให้เพื่อนนะ
อันนี้หนูจะ โอเคค่ะ
ซึ่งหนูจ่ายเองด้วยนะ
แหมเดี๋ยวเวลาจ่ายเองรู้สึกจะเน้นย้ำจังเลยนะเวลาคนอื่นซื้อให้นี่ไม่มีผลนะ
อันนี้ก็จะเป็น
<laughs> ย้ำจังอ่ะ
เวลาจ่ายเองนะควักออกจากกระเป๋ายางมาอันนี้ก็จะเป็น
ไง อ่ะยังไงคะ
brush on สีพีชอันนี้ซื้อ
บัสออนบัสออน
ให้อาม่าค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
มันหยิบยากจริงๆนะ
อันนี้
แป้งค่ะ
แป้งรองพื้นผสมรองพื้นทาหน้าอันนี้เป็นบ๊วยแผ่นนะคะเขาจะบอกว่าจริงๆคนไทยฮิตมากแต่ส่วนใหญ่จะเป็นซองเล็กๆที่
อ่า ไว้แผ่นค่ะ โอเคค่ะ
ฉีกแล้วต้องกินให้หมดซองเลยอันนี้เป็นซอง
อันนี้เป็นซอยย่อยๆค่ะ
ย่อยๆเผื่อเรากิน
อะไรคะ
อันนี้เป็นโรลออนทาจักระแลให้จักระแลขาวค่ะ
อ๋ออันนี้
ได้รางวัลคอสเม่ด้วยนะคะแปลว่าด
อ๋อีถ้าทานแล้วจะจักระแลขาวนะคะโอเคค่ะ
ใช่
จักรแล
อัน
หอมอ่ะ
นี้ก็ได้รางวัลคอสเม่เป็นอายไลเนอร์ค่ะอันนี้เป็นยาสีฟันเด็กแล้วก็อันนี้ครีมกันแดด
คอสเม่ โอ้โหมันเยอะมากเลยค่ะเนี่ยนี่ใช้กี่ปีคะเนี่ยยังไงคะ
แล้วก็ อันนี้เป็นที่ติดสองชั้นเผื่อบางทีเราอยากได้
อะไรคะ สองชั้นคืออะไรคะ
ตาสองชั้น
อ๋อตาสองชั้นค่ะอ่ะ
เผื่อเราอยากได้ตาที่แบบชัดขึ้น
อะไรอีกนะคะนั่นอ่ะ
ส่วนอันนี้เป็นกิ๊บติดผม
อ๋อกิฟเก๋ไก่สไลโดค่ะ
My Melody ค่ะ อันนี้อะไรคะเกส
อะไรคะ
กบเหลาดินสอไฟฟ้า
กบแล้วที่สองอัตโนมัติ
อัตโนมัติเลยไฟฟ้าเสียบอ๋อดีจังเลยค่ะชอบชิ้นไหนเบ้นบอกเลยนะคะ
คือเสียบปื๊ดเราไม่ต้องเหลาเลยเองเลยแล้วก็ อันนี้เป็นคอลลาเจนกินแล้วสวยบิงบิงค่ะเขาบอกว่ากิน2
อยาก
ขวดผัวรักผัวหลงผัวชมเลย
โอ้โห
ก็เลยเอามา
ดีอย่างนี้เลยเหรอคะ เมืองไทยไม่มีใช่ไหมคะ
เมืองไทยไม่มีค่ะ
อ๋อมีหน้าละสาวไทยผัวไม่ค่อยรักเท่าไหร่ นะฮะ
และอันนี้ก็จะเป็นที่เขียนขอบตาเหมือนกันค่ะ
อะไรคะมาม่านั่งลงค่ะมาม่านั่งลงอ่ะ
ที่เขียนขอบตาเหมือนกันค่ะ
สงสัยจบ
อ่า
อะไร
คลิปนี้
อ่าค่ะ
นะอันนี้เป็น
มากระทืบ
เอออ่าอ่า
ป๊าป๊าแน่ๆเลย
อันนี้เป็นยาหยอดตาสำหรับ
อย่าเพิ่งกระทืบป้านะคะเออ
คนใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ
เดี๋ยวหนูกระทืบให้เอง
อ๋ออ่าไงค่ะ
แล้วมันสังเกตเห็นไหมมันเป็นรูปแบบว่าน้ำแข็งเย็น
โอ้ใส่แล้วตาเป็นน้ำแข็งเหรอฮะ
ๆไม่
อ๋อแค่เย็นๆเฉยๆใช่ไหมฮะ
ใช่มันจะเย็นตามาก
ใส่น้ำแข็งใส่ตาค่ะ
มันจะเย็นตามาก
แล้วนี่อะไรฮะไข่อะไรฮะ
เสร็จแล้วก็กาชาบอง
เดี๋ยว อันนี้
ที่หนูไปจับไข่
ไข่ไก่ชาปอง
เออ
บิดมาแล้วก็อันนี้เป็นกระติกน้ำค่ะ
เอออะไรคะ โอ้โหกระติกน้ำค่ะอ่ะ
อันนี้กระติกน้ำเนี่ยของน้องไอรินนะคะ เขาฝากซื้อเขาบอกว่าให้พี่เกดเลือกให้หน่อย
อ๋อ อ๋อโอเคไอรินไหนคะเนี่ยอ่ะ
ใช่ ไอรินเป็นแฟนคลับค่ะ เป็นลูกเพื่อนแม่แอนเองแล้วนี้เป็นที่เช็ดเครื่องสำอางอันนี้เพื่อนฝากซื้อ
อ๋อโอเคค่ะอ่า อ๋อโอเคค่ะอ่ะ
แล้วก็นี้เป็น
เหนื่อยไหมคะเนี่ยโอ้โหมันเยอะอย่างเงี้ยฮะ อะไรอะฮะ
อันนี้เป็นที่ปัดขนตาบำรุงขนตาอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูขอตลบไปก่อนนะ
อ๋อไม่ใช่ขนใจค่ะขนตาอ่ะ
เสร็จแล้วอันนี้ก็มีหมักฝรั่งกดด้วย
แล้วก็มีอันนี้ค่ะวิตามิน
อันนี้เอาไปแล้วนี่เอาตามนี้เออ
เอาเหรอ
อันนี้เป็นวิตามิน B รวม
ไล่ตามนี้ อ๋อบีรวมอะฮะโอเคค่ะ
วิตามิน B รวมขวดนี้แพงมากเลยนะเนี่ย
อ๋อ เท่าไหร่คะ
7,000 กว่าเยนก็ 2,000 กว่าบาท
7,000 2,000 กว่าบาทโอ้สงสัยกินแล้วจะสุขภาพดีนะฮะอ่ะไงคะต่อค่ะ
น่าจะใช่ นี่ค่ะ อันนี้เป็น ชื่ออะไรนะ Perfect Whip
Perfect Whip ของชิเชโดค่ะล้างหน้าค่ะอ่ะแล้วอะไรคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวิตามินซีทำให้ขาวค่ะผิวขาว
โอ้วิตามินซีค่ะกินเหรอหรือว่าทาคะ
ใช่ ทาค่ะทา
อ๋อนี่อะไรคะ
อันนี้
เต้าหู้เย็น
เต้าหู้ค่ะ
ฮะเต้าหู้
เป็นโฟมล้างหน้าเต้าหู้
อ๋อเต้าหู้หมักค่ะอ่ะ
แล้วก็อันนี้เห็นไหมซื้อมาเยอะแยะ
ไงคะ
เขาบอกว่าดีแม่ไม่เคยใช้อันนี้เพื่อนฝากซื้อเขาบอกว่าเป็นไฮยาลูรอน
อะไรคะเนี่ย
ไฮยาลูรอนเป็นสารตัวหนึ่งที่ช่วยเติมเต็มผิวลดริ้วรอยค่ะให้ไม่ให้แก่ง่ายโอ๊ย
อ๋อ โอเคค่ะว้ายดูสิถล่มแล้วค่ะอ้าวรีบรีบรีวิวหน่อยค่ะ
อันนี้ก็เป็นโฟมล้างหน้าแบบขวดปั๊มปั๊มออกมาเป็นโฟมคล้ายๆคิเลอิล้างมืออย่างนั้นแหละ
โอ้โหมันเยอะจริงๆนะ โอ้ เหรอคะโหนี่ 7 นาที8
แล้วก็ผสม
นาทีเข้าไปแล้วนะคะนี่พูดรัวๆเลยนะยังไม่หยุดเลยนะฮะอ่ะ
ขอแห้งเลยขอน้ำกินหน่อย
ไม่ทันแล้วค่ะอ่ะไงต่อคะ
อันนี้เป็นซูบากิค่ะแชมพูกับครีมนวดที่แม่แอนใช้ประจำเลย
ซูบากิค่ะ อ่า อ่าแล้วอะไรต่อคะ
อ่ะโต๊ะนี้หมดละ
อ่ะเอาตรงนี้ก่อนไหมอันนี้อะไร
ส่วนอันนี้
อันนี้ก่อนอ่ะอันนี้เป็นขนม
เป็นลังของขนมคือบนรถทัวร์เนี่ยเขามีบริการ
อ๋อมีสาหร่าย
service เลยนะ
สาหร่ายมี
มีทาโร่งาด
งา
แล้วก็มี
ำ
เมลอนเหรอคะอ๋อช็อกโกแลตเมลอน
ช็อกโกแลตเมลอน มีถั่ววาซาบิ แล้วก็ถั่วเค็ม
โอ้ นี่เต็มลังเลยเหรอคะเนี่ยโอ้โห
ใช่
ๆของเด็ก
โอ้โห
เยอะมาก
นี่ซื้อมากินหรือซื้อมาทำอะไรคะเนี่ยมาขายเหรอ
ซื้อมาแจกค่ะ
อ๋อซื้อมาแจกฮะอ๋อแจกใครอ่ะ
ไม่หรอกก็มีเพื่อนฝากซื้อฝาก
แจกเพื่อนนั่งนะอ๋ออ่ะต่อค่ะมันจะยาวค่ะอ่ะ
อันนี้ เป็นรองเท้านี่ค่ะ
รองเท้า Skechers ค่ะเออใส่แล้วนุ่มค่ะ
Skechers ค่ะซื้อแบบส้นสูงมาใส่แล้วนุ่มสบาย
กินไปหนึ่งซองแล้ว
แล้วก็นี้รองเท้า
แล้วอะไร
Onitsuka Tiger
อ๋ออันนี้ดังอ่ะเมืองไทยค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเดี๋ยวปีใหม่ที่ออกมา
รุ่นอะไรคะ
ไม่รู้ชื่อรุ่นอะไร
อ้าวตายแล้วค่ะอ่ะไงคะ
อันนี้ก็จะเป็นของร้าน100 เยนนะคะทิชชู่เปียกแพ็คหนึ่งเนี่ย 100 เยน
โอเคค่ะทิชชู่เปียก อ่าอะไรคะ
แล้วอันนี้ก็จะเป็นเซตแบบ
เมลอนเป็น
ทำข้าวปั้นค่ะ
อืมอ๋อ ทำเครื่องปั้นเหรอ
มีปั้นข้าวปั้นสามเหลี่ยม
โอ
ปั้นข้าวปั้นเป็นท่อนๆ
้
มีไม้จิ้มอาหารอย่างนี้ค่ะ
โอเคค่ะ อ่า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 ว่าไงเกสว่าพูดอะไร
เห็นไหมแล้วก็มี
หนูไม่กลัวแล้วได้ไหมขอลงไปเล่นข้างล่างได้ไหม
เอาอะไรคะอ้าวไปไปไปค่ะอ่ะ
ตัวปั๊มรูปหน้าเอาไว้แปะบนข้าวอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย
อ่า อ่าอ่าโอเคค่ะ
ใครซื้อมา
อันนี้
มายากล
มายากลค่ะเออมายากล
คอยเอาไว้ คอยดูแล้วกันนะ
ตัดค่ะตัดยิ่งตัดไม่ขาดอะ
แล้วก็อันนี้เป็นแก้วน้ำเจ้าหญิงตัวอะไรก็ไม่รู้น่ะ
อะไรคะเนี่ย อ๋อ โอเคค่ะ
ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วตรงนี้ก็จะเป็นถุงซักผ้าชุดชั้นในอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
มีอะไรอีก อันนี้อะไร
อะไรฮะ นี่อะไรฮะ
อะไรอ่ะ
ถุงมือจับฟองลูกโป่ง
อ๋อจากฟองลูกโป่งอันนี้น่าสนใจนะฮะน่าจะสนุกอยู่ค่ะ
เดี๋ยวไว้จะรีวิวให้ดูแล้วนี้ก็จะเป็นของเล่นมายากล
รีวิวให้ดูนะฮะ เล่นมายากลค่ะ
แต่หนูแกะ
อันนี้ของเล่น
อะไรฮะ
ซองแล้วนะ
อะไรไม่รู้อันนี้ก็เป็นพิมพ์ตัดหมูแฮมอะไรพวกนี้
แต่เดี๋ยว
อ๋อค่ะโอเคค่ะใบใหญ่ๆนั่นอะไรฮะ
ค่ะ ค่ะของเล่น
เดี๋ยวค่อยใส่เลยแกะ
อันนี้กระเป๋านักเรียนญี่ปุ่น
โอ้โหเป่านักเรียนญี่ปุ่นนะฮะ
ของน้องเกรซค่ะนางแบบนางแบบนางแบบสะพายให้ดูก่อน
โอ้โห สะพายแล้วเหมือน
เรากำลังจะไป
นางแบบเลยเปล่าฮะนางสะพายแล้วเหมือนเด็กญี่ปุ่นไหมฮะ
ใส่ก่อน
ไม่เหมือน
เหมือนเด็กอะไรคะ
หิ้วแล้วมันจะหนักๆนะแต่สะพายไม่หนักเลย
อ๋อเหรอคะโอ้ไหนขอดูดีๆฮะ
ใบละ 10,000 บาท
โอ้10,000 บาทเลยนะหมื่นกว่าค่ะ
1,000 บาทค่ะ
โอเคอ่ะ จบคลิปค่ะมาดามแอนแกะกล่อง
เยอะไหมคะ คอแห้งเลยค่ะหิวน้ำ
<laughs> ไว้ติดตามชมรีวิวย่อยอีกทีนะคะแค่นี้ก็แค่พูดเฉยๆผ่านๆยังซัดไป11
ใช่ค่ะ
นาทีนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะงั้น วันนี้
ขอจบการรีวิวมาดามแอนแกะกล่องรีวิวของชอบของใช้ของจากแฟนๆ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย